บทสวดมนต์ของหลวงพ่อพุธที่วิเศษที่สุด หลวงพ่อพุธท่านบอกว่า บทอื่นไม่ต้องสวดก็ได้ บทนี้เท่านั้น พลังของพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พลังพรหมวิหาร นี่แหละสำคัญมากที่สุด ทำให้เกิดพลังเย็น ผูกมิตรไมตรี กับสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ได้เป็นอย่างดี ให้ทุกคนจำเอาไว้นะ สวดมนต์ให้เย็นโดยหลวงพ่อพุธฐานิโย วัดป่าสาลวัน จังหวัดนครราชสีมา บทสวดมนต์ที่เราควรยึดเป็นหลักปฏิบัติ ดอกไม้ธูปเทียน บูชาพระพุทธรูป สำรวมกายจิตใจให้สงบ รวมเป็นสมาธิ ทำสติให้ตั้งมั่น ตั้งใจกล่าวคำดังต่อไปนี้ บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินา สักกาเลนะ พุทธัง ปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ ธัมมัง ปูเชมิ อิมินา สักกาเลนะ สังฆัง ปูเชมิ นี่เป็นคำบูชา พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ เพื่อโน้มน้าวจิตใจของเราให้มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ อันดับต่อไปก็คือ บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ ต่อไปก็สำรวมจิตใจให้แน่วแน่ ต่อคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ กล่าวนโมสามจบ ดังนี้ บทนมัสการพระรัตนตรัย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปสำรวมจิตใจเพื่อสวดบทอิติปิโส บทอิติปิโสคือบทสรรเสริญ พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ ดังนี้ บทสรรเสริญพระพุทธคุณ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ กราบ บทสรรเสริญพระธรรมคุณ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินโยหีติ กราบ บทสรรเสริญพระสังฆคุณ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ โอชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีกิติปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกะละนิโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ กราบ อันดับต่อไป เราตั้งใจเจริญพรหมวิหาร บทเมตตาตนเองและสรรพสัตว์ บทแผ่เมตตาให้ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปัจโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทต่อไปนี้สวดบทกรุณา ปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สัพพะทุกขาปะมุจจันตุ จงพ้นจากทุกข์เถิด บทมุทิตา ยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น มาลัทธสัมปัตติโต วิมุจจันตุ บทสวดต่อไปนี้สวดบทอุเบกขา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายทั้งสิ้น กัมมสกา เป็นผู้มีกรรมเป็นของตน กัมมทายาทา เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิ เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิด กัมมพันธุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสารนา เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะลิสันติ กระทำกรรมอันใดไว้ กัญญาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสะทายาทา ภวิสันติ จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น กราบสาธุ นี่ก็คือยอดแห่งบทสวดมนต์ ขอให้ทุกคนพยายามท่องจำให้ได้นะครับ ขอให้ทุกคนสวดในทุกๆวัน ทั้งในเวลาตอนเช้าและตอนเย็น สวดมนต์บทเหล่านี้ด้วยความตั้งใจ สำรวมกาย สำรวมใจ ทำจิตใจให้สงบตั้งมั่น สวดบทสวดมนต์บทนี้อย่างแน่วแน่ สวดทุกวันอย่างต่อเนื่อง เพราะเนื่องจากพระคาถาอิติปิโสพระคาถานี้ อานุภาพยิ่งใหญ่มาก อานิสงส์ยิ่งใหญ่เหลือล้น เมื่อสวดตามบทสวดนี้เสร็จแล้ว ท่านจะนั่งสมาธิต่อไปก็นั่งไปครับ ก่อนที่เราจะลุกนั่งจากสมาธิ ให้เราสำรวมจิตใจ อธิษฐานถึงบุญบารมีที่เราเคยปฏิบัติมา โปรดช่วยดลบันดาล ให้ดวงชะตาชีวิตของข้าพเจ้าดีขึ้น ชนะปัญหาทั้งหลายได้ด้วยดี ให้ชีวิตของข้าพเจ้า พบความสุข ประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นด้วยเทอญ และข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร ขอให้มารับส่วนบุญที่เกิดจากการปฏิบัติของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเทอญ กราบสาธุ เพราะฉะนั้นให้ท่านจำไว้ว่า บทสวดมนต์ที่วิเศษที่สุดคือ พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ แล้วก็แผ่เมตตา พลังของพรหมวิหารนี้แหละสำคัญที่สุด ทำให้ผู้ที่สวดเกิดพลังเย็น เพื่อผูกมิตรไมตรี กับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้ดี ทางตรงกันข้าม สวดมนต์อันใดที่มีแนวโน้มไปในทางไสยศาสตร์ มนต์อันนั้นจะทำให้จิตร้อนและมีพลังร้อน มีผลทำให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย มีปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ครับนี่ก็เป็นบทสวดมนต์ ที่ทางอะนีฆาแชนเนลได้นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ ขอขอบพระคุณข้อมูลที่มาเนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้มาบรรยายให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันในวันนี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ทางผู้จัดทำต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ถ้าหากคุณผู้ฟังชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ธรรมะสวัสดีครับ